โพพระพุทธเจ้า จ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมติ๊กสะเดิดสาวน้อยลำเพลินโชว์ Official ครับพี่น้องครับ
เทียนใส่ต่อบุญต่อแบงใส่ไส้ใบพอ
มาครับมาถึงแล้วพี่น้องครับผม
พอสอง
สำหรับวันนี้ครับเล่นอยู่
พระ
ที่วัดกองเงินเวฬุวัน
มหา อินเดีย
นะครับอำเภอกบิน
ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา
จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ไหลลื่นไหลลื่นไหลลื่นลื่นครับวันนี้ครับพี่น้องครับโอ้ย
ประดิษ หน้าโบสถ์
โคตรโชคเราก็จะเป็นเบาดีครับพี่น้องฟังซอยกันเนี่ย
เอออาม้วยเอ
เนื้อน่ะ
้ยสาวจีนนี่เดินไปเนี่ย
อ่า
สร้างโบสถ์หรือยังลูก
เบาอยู่เบิดมือเบิดเบิดเนี่ยพี่น้องเอ้ยโคตรโศกกันไดสวัสดีครับ
เออ มาเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์ก่อนเดินทางกลับบ้าน
ไหลลื่นไหลลื่นพุดพุดพุดพุ ดยังมือยังมือแล้วพี่น้องครับ
เอาบุญใส่ใส่ใจใส่กระเป๋ากลับบ้าน
มือนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วมันเกิดมาบอกครับ โอ้ย
นะเอาเชิญนะลงจากรถบัสแล้วเชิญจ้า
พระเจ้าจ้างมาทะเลเนาะโคตรโศกนี่เหรอ
นะตามเสียงตามสายมาได้เลยด้านหน้าโบสถ์อยู่
อ่า สวัสดีครับ จากเอ้า
ตรวจหลังโบสถ์แล้วจะเดินอ้อมไปห้องน้ำ
โอ้ย ก็เป็นแต่มีมารยาทเนาะบางที่ก็ได้
จ้า จัดเชิญจ้าแม่ทำบุญสร้างโบสถ์หลังนี้แล้วแต่จะติดพระป่าจ้า
สวยไหมดิสวย ทำบุญสร้างโบสถ์นี่ยังเหรอไหลเลื่อนไหลเลื่อน
โบสถ์หลังโอ้
ฮะ
ยเลยนะ
ไปซื้อเจลมาใส่ที่หลังจากไหลลื่นล้อลื่นน่ะนะ
แต่แต่แต่ม่วงก่อนสวย
อ่า
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
อะไรอธิษฐานเชิญ
จนมาหาโมงแรงท่านเบาอยู่
ต่อแบงค์หนึ่งร้อยบาท
ทันซะโวย
ของที่ระลึก
จะไปบริจาคอยู่ยวนพันหนึ่งถือไม่บอกสามทุ่ม
นะสร้างความร่วมด้วยช่วยกัน
หัวมาไหนนอน
ไหลเลื่อนไหลเลื่อน
รู้ไหมว่าแม่ตัวจริงเสียงจริงคุณแม่กองเงินเจ้าของวัด
โอ้ ย อ่า
เออเป็นประธานสร้างวัดถวายไว้กับสงฆ์โบสถ์หลังนี้ก็ถวายที่
เอาไปพี่น้องพาไปเบิ่งบรรยากาศครับผม
ถามคุณแม่ละกี่ร้อยกี่ร้อยได้ ส่งโค้ดให้ดูหน่อยร้อยไร่ เออประมาณร้อยไร่
อันนี้
นะคุณแม่กองเงินถวายให้เป็นของสงฆ์นะ
วัด อืม คุณแม่กองเงิน
ฉะนั้นในนามของคุณ
ถวายให้เป็นของสงฆ์ วัดนี้ก็เลยชื่อว่าวัดกองเงินเวฬุวันว่าท่านว่า
นะ
ไหลเลื่อนไหลเลื่อนไหลเลื่อนได้นอนรับดีบ่มื้อเนี่ย
ขึ้นประดับ
อืม ไปไหนไหลเลื่อนบ่ไหลเลื่อนบ่
นะ
ยังไรเรียนบ่
ไหลเลื่อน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 
หาว่าวัดกองเงินเวรุ
ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในงาน
นี่แหละแม่ทั่ว
วันนี้นะครับจัดโดยเตยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผมพี่น้องครับ
ทั่วทั่วนำเลยแม่นะชื่อของแม่กองเงินเนี่ยจะอยู่ในกรมการศาสนา
อืม อืม
ที่ได้ถวายที่ดิน
อืม เพิ่นก็ว่าโอ้ยอยู่เบิดขึ้นเบิดมือแล้วพี่น้องครับ
เป็นร้อยไร่
โคตรโศกอะไร
นะต่อไปพระเถรเมธีนี่ก็จะมีกุฏิกุฏิ
พี่น้องครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับผม
นะปฏิบัติดีปฏิบัติธรรมนะศึกษาหลักธรรม
อืม ไปเลยครับผมลูกพี่
วินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไปไหลเลื่อนบ่มือ
บ่ได้ไหลครับบ่ได้นอนเลย
สถานที่
บอกว่าไหลเลื่อนไหลเลื่อนปึ๊ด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 
ร้อยไร่เนี่ยไม่แน่
เอาไปเล่นตลกกันเด้อ
ต่อไปจะมีกุฏิอีกสักร้อยหลัง
บอกถ้าไปเล่นตลกนะ ทำมุกท่านบ่ไหวหรอก
นะ
บรรลุธรรมแล้ว
บ่ไหว
โบสถ์ไม่ต้องสร้างแล้วพอ
บ่ไหลแล้วบ่
นะเออศาลาศาลานี่ไม่แน่นะมองเห็นอาจจะดีคุณแม่
คนเราอยู่สามคนนั่นมื้อนี้
เพราะว่า
ถ้าถ้าข่อยมาว่า
ศาลาเนี่ยมัน
ข่อยบ่ได้นอนขันนอนข่อยก็ไหล
ที่สง่างาม
หัวใจอยู่ว่า
นะจะต้องมา
มีท้องแต่หาก
บ่
ทำบุญวันพระ
บรรลุแล้วตอนนี้
นะข้างขึ้นข้างแรม
อยู่เดี๋ยวโอ้เดี๋ยว ผ่อนเสียงลงเนี่ยก็บ่เนาะ
นะและก็ศาลาเนี่ยเป็น
เอาไปเรียนตลกไหม
โอ้ข่อยยอมข่อยยอมข่อยยอม
สถานที่ฟังเทศฟังธรรมไม่แน่นะคุณแม่อาจจะ
เอาพี่น้องครับเบิ่งเบผมถ่ายคลิปอยู่แปดนาทีเนี่ยพี่น้องฟังโหลดเอา
เป็นหนึ่งในนั้น
ทำใจแล้ว
เออ
นะในการสร้างศาลาใหม่ๆ
มาว่างานปิดทองทำใจเลย
เออนี่ก็ไหลเลื่อนเลยจังหน่อย
อีกหลัง ทีนี้ครบเลย
แม่ย่ำ
นะมองเห็นแล้วก็
ทีมงานเบื้องหลังตรงไหนบรรลุว่าหลังบรรลุ
ศาลาเก่ามันเตี้ยไป
ข่อยได้ยินแต่ตำรวจที่กันว่าหลังกับหัวลอย
เตี้ยไป นะเนี่ยดูที่ตรงนี้โคตกมองเห็น
กับหัวลอย
บรรลุทำแล้ว
สวยโบสถ์ศาลากุฏิ
เอาเหตุการณ์ครับไอ้
เข้าตำราเปียบอ๋อ
เออ
แม่ดูทิศไม่แน่นะ
อ่าทำนะทำแล้วก็ไหลเลื่อนไหลเลื่อนไหลเลื่อนนะ
ดูทิศไว้แล้วน่าจะอยู่ตรงแถวตำนี้นะโบสถ์ศาลากุฏินี่แม่ตั้งใจไว้แล้วนะนี่เดาใจคุณแม่ถูกแล้ว
อืม เออ ไหลเลื่อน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 นะครับสวัสดีนะครับป๋า
นะ เออต่อไป
เงินทองไหลมาเทมานะครับไหลเลื่อนไหลเลื่อนไหลเลื่อน
หลังหนึ่งก็ไม่กี่ล้านหรอกแม่นะศาลาเนี่ยนะ
เออ
เออเอาพอประมาณประมาณก็สักสามสิบล้าน
เอ อครับ ไหลเลื่อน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 ปื๊ดปื๊ด
เออสามสิบล้าน พี่สาวถือไม้ค้ำยันนี่เดินทางกลับบ้านหรือว่ายังมานั่งรอทางนี้ได้นะ
ฮะ โอ้โห
เนี่ยเก้าอี้นี่ ขึ้นมาขึ้นมา
นอนจังไหนล่ะนอนมารับหรอก
มากับรถบัสหรือเปล่าโยม
พี่น้องเจ้าว่าเว่าอยู่น่ะ
ไม่ได้มากับรถบัส
ฮะ
เอาเชิญจ้า
พี่น้องเจ้าว่าเว่าอยู่น่ะ
โน่นโอ้โห
นะ
ท่านมักคะมาเนาะ
เราก็เกิดมาเว่าคักแท้
ทำไมหนอ อาสาพระพี่นางมา
มาได้พี่น้องเด้อมาแรงครับ
แล้วอีกพระพี่นางไปไหนล่ะสุธามาไม่มาด้วย
อู้ พี่น้องเอ้ยเว่าบ่ได้ดอกเราออกเสียงไปแล้ว
เออคน
เราบอกตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าพุ่นเด้อพี่น้องครับ
ลุมลากละไม้คล้ายพระนางสุธรรมมาเหลือเกิน
เออ เออ
เจ้าของช่อฟ้าตราการประเรียนเนี่ย
เขาเจ้าจ้างมาตัวโคศก
เออคนที่สองใส่เสื้อลายเสื้อดอกไม่ต้องบอกเลยคุณสุนันทา
แต่เจ็ดโมงแม่แต่แต่มาหอดไหม พี่น้องพ่อใหญ่ยอดนั่นละ
คนที่สามตามมาสุจิตราคนสวยเจ้าของสวนดอกไม้ริมทางนะนี่เดี๋ยวเมื่อกี้บอกกับคุณแม่ว่าคุณแม่สร้างศาลาแล้วนะ
พี่น้องไอ้ยอดบ่ ฮะ ไหลลื่นไหลลื่น อ่าพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ พื้นที่ดีมากเลย
นางสุจิตราไม่ได้สร้างศาลานะแม่ก็ได้เกิดเป็นเทวดาเพราะว่า
อย่าลืมมาให้เป็นกำลังแรงใจครับสาวน้อยลำเพิ่นโซ่เด้อพี่น้องเด้อ
นางสุจิตราเนี่ยคนที่สามเนี่ยเป็นผู้สร้าง
มื้อนี้ จักสิว่าจังไดบุพี่น้องเอ้ย
นาสวนดอกไม้
เบ้าสู่เสียงเพิ่นบ่ได้
นะก็ศาลาริมทางใครมาก็เด็ดดอกไม้ขึ้นไปถวายพระ
พูดน่ะ เราตั้งแต่
ตรงนี้นางสุจิตราเลยได้บุญเป็นนางฟ้า
ตั้งแต่มาฮอดเอา จนป่านนี้ท่านเซาเว้าอยู่นี่
นะ เออส่วน สุนันทาเนี่ย
ตลอดเขาบ่มาใส่ยังวะ
นะก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่านะพระอาจารย์เนี่ยโดยมากจะเล่าก่อนก็เลยไม่อยากจะเล่าตาม
อืม นี่ครับพี่น้อง
นะ ตาม สมัยพุทธกาลนางสุนันทาเนี่ยรู้ไหมเป็นเจ้าของอะไรไม่ได้สร้างศาลาเหมือนคุณแม่ด้วยนะไม่ได้สร้างสวนดอกไม้เหมือนพระนางสุจิตราด้วยพระนางสุธาเป็นผู้ที่
สารลานมื้อนี้ก็พื้นที่กว้างขวางมากเลยนะครับใหญ่
ขุดบ่อน้ำ
ตอนมื้อแลงก็สิไงครับ
สร้างบ่อน้ำอยู่ข้างๆศาลาคุณแม่
พื้นที่หนึ่งร้อยไร่นะครับ
ใคร สมัยนั้นมัน
คุณแม่กองเงิน
เอ่อ
เป็นบริจาคให้วัดนะครับเป็นเป็นก็เลยตั้งชื่อว่า
การ นะประปาอะไรก็ไม่มี
วัดกองเงินเวฬุวัน
นะ
ก็เลยมีงานจัดงานขึ้นในมื้อนี้นะครับผมพี่น้องครับ
นางสุนันทาเนี่ยมองเห็นว่า ถ้านางเป็นผู้สร้างบ่อน้ำหน้าศาลาไว้สักบ่อหนึ่งคนมาทำบุญมาตักน้ำก็เกิดประโยชน์นางก็ได้อานิสงส์
ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับพี่น้องมาให้กำลังแรงใจนะครับมาแรงครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่
นะ นางสุจิตาปลูกดอกไม้ไม่มีน้ำ
วัดกองเงินเวฬุวันนะครับอำเภอกบินบุรี
ก็ต้องเอาน้ำของสุนันทาในบ่อเนี่ยไปรดดอกต้นไม้
จังหวัดปราจีนบุรี นะครับพี่น้องครับผม
นางได้เกิดเป็นนางฟ้าอีกคนหนึ่งสุจิตาก็ได้เกิดเป็นนางฟ้า
อืมสุจิตาก็เกิดเป็นนางฟ้า
นางสุธรรมาก็ได้เกิดเป็นนางฟ้า
เกิดเป็นนางฟ้า
เหลือคนเดียวแม่รู้ไหม
มือ เราดิข้อมูลเป๊ะ
สุชาดานะไม่เข้าวัด
เออ
เออเอาแต่แต่งเนื้อแต่งตัว
เออเออ
นะทาปากเขียนคิ้วเที่ยวเตะเฮฮาไปดูหมอลำเออเพชรกองแพงสองนะ
เออ แล้วจังสิว่าจังไดครับบอกสู่เราบ่ได้ เออ
เออเพชรบ้านแพงสอง
พัดเพชรกองแพงพุ่น
นะ ก็เลยไม่ได้ไปสวรรค์เป็นนางฟ้าเหมือนกับ
เออ ไปบริจาคด้วยเจ้าสิได้เป็นหยัง
นะ แล้วก็พระพี่นางทั้งสามสุชาดาไม่ได้ทำบุญผลสุดท้ายตายไปแล้ว
ฮะ ไหลเลือดไหลเลือดมาหมด ไป ไหลเลือดปึ๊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 ดเราก็ได้รับอยู่กันปึ๊ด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 มันขึ้น
ก็เป็นนาง เกิดเป็นนางนกกระยาง เนี่ยตัวขาว
อย่างน้อย
นะ
ยังมีผมอยู่ข้างใช่ไหม
พระอาจจะเทศบ่อยเทศมหาชาตินะก็
ใส่มีมีผมอยู่ข้างอย่างเดียว
ว้าว
โอ้ยดีครับบริจาคกันหลั่น
จะรู้ประวัติบ่อย นะนางสุชาดากว่าจะได้เกิด
อาบน้ำก่อนครับ
ครับครับครับผม
มาเป็นมนุษย์ได้นี่นะ
นี่ครับบรรยากาศผู้อยู่เบื้องหลังพี่น้องครับผม
เออก็หลายกบหลายกันนะต้องไปกับ
มาเด้อพี่น้องมาแล้วครับพบพ่อกันนะครับ
พระอินทร์รู้เปล่าว่านางสุชาดา
วัดกองเงินเวฬุวันครับจักสิว่าจังไหนครับพี่น้องเพิ่นบ่สวนมาเบิดแล้ว
นะ ภรรยาของท่านเนี่ย นะไม่ได้เกิดเป็นนางฟ้าท่านสอดส่องทิพเนตรเพราะช่วงนั้นนะท่านเป็นเทวดาท่านจะมองเห็นหมดนะเออก็มาลองใจนางสุชาดา
นะครับผมท่านโฆษกเพิ่นก็บ่ปล่อยโอกาสให้ได้ถ่ายคลิปเลยมื้อนี้ นะครับพระเอกนางเอกก็มาเบิดแล้วครับพี่น้องครับ พระเอกนางเอกก็มาเบิดแล
นะว่าทำไม้หนอไม่ได้ทำบุญนะไม่ได้เป็นนางฟ้าแต่ตามขึ้นไป
วนะครับผม นะครับพระเอกคำแค้นก็มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ
นะเกิดเป็นนางนกยาง
๊ โอ้ เอา
อยู่ในหนองอยู่ในคลองในบึงในบ่อเพราะว่า
เฮ็ดปกกันนะ นี่ เอาอย่างยังอ่ะ
นางสุชาดาเนี่ยมากในบาป
ชื่อยังนี่
จักหมาผู้ใดหมานั่น
นะเขาบอกว่าปา
เขาเจ้าครับ
เออเออเออ
นาติปาตาเวรมณี
โอ้
นะห้ามครับ
อ่ะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับพี่น้อง
ด้วยความ
ผู้ใดชอบคลิปนี้เห็นอะไรเลื่อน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 
เนื้อสัตว์จากชีวิตอยู่ตลอดเวลา พระอินทร์พระสวามีนี่แหละท่านมัคคะมานพ
อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอยู่ไหนความไข่ยังมีครับไหลเลื่อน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 พี่น้องครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
นะ ไปพูดไปคุยนะให้นางสุชาดาให้คำมั่นสัญญานะว่า